เพื่อเป็นการขับเคลื่อนวิสัยทัศน์กระทรวงวัฒนธรรม จากกระทรวงสังคม เป็นกระทรวงสังคมกึ่งเศรษฐกิจ จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์ บูรณาการร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และเครือข่ายทางวัฒนธรรม จัดงานมหกรรมโปงลางแพรวาและกาชาด จังหวัดกาฬสินธุ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สนามหน้าศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์หลังเก่าเป็นการสืบสาน รักษา ต่อยอด ดนตรีที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดกาฬสินธุ์ ชิงถ้วยรางวัลพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ถ้วยรางวัลพระราชทาน สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี และถ้วยผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์กิจกรรมประกอบด้วยการแสดงศิลปะและวัฒนธรรมพื้นบ้าน สืบศิลป์ถิ่นโปงลาง จากสมาคมหมอลำจังหวัดกาฬสินธุ์ การแสดงจากนักร้องนักแสดงที่มีชื่อเสียง พิธีถวายตัวเป็นลูกหลานพระยาชัยสุนทร พิธีรำบวงสรวงเจ้าเมืองกาฬสินธุ์ การสาธิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมหรือ ซี ซี พอต การแสดงแสงสีเสียง ราชสรานใต้ร่มพระบารมี สองร้อยยี่สิบเก้า ปี กาฬสินธุ์ศรีวิไล การแสดงชุดโปงลางเฟสติวัล การรณรงค์แต่งกายผ้าไทย การเดินแบบผ้าไหมแพรวากาฬสินธุ์ การแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอน ลักษมีสีดา มีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ่านระบบโซเชียลทุกวัน ตลอดทั้งงาน มีการถ่ายทอดระบบออนไลน์ ผ่านเพจ Facebook และ YouTube Channel สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์ มีผู้เข้าชมงาน หกหมื่นเจ็ดร้อยแปดสิบหก คน รับชมผ่านระบบออนไลน์ จำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบสี่ คน และมียอดแชร์จำนวน ห้าพันสองร้อยหกสิบแปด ครั้ง การจัดงานครั้งนี้ใช้งบลงทุนจำนวน สี่ล้านแปดหมื่นหกพันสองร้อย บาท เกิดรายได้เศรษฐกิจฐานรากแก่เครือข่ายทางวัฒนธรรม ยอดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ ซี ซี พอต ทั้งสิ้น ห้าล้านเก้าแสนสองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ บาท ยอดรายได้ของภาคเอกชนที่ร่วมบูรณาการจัดงาน จำนวน สิบสามล้านแปดแสนสองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท รวมรายได้ สิบเก้าล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นแปดร้อย บาท มูลค่าการหมุนเวียนด้านเศรษฐกิจ ยี่สิบสามล้านแปดแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาท จากการจัดงานในครั้งนี้เห็นได้ว่ามูลค่าทางวัฒนธรรมสามารถนำมาสร้างงาน สร้างรายได้ให้กับชุมชน และสร้างรายได้ให้กับเจ้าของวัฒนธรรมได้อย่างแท้จริง